พี่น้องป้องปายสุขุมทุกคนครับวันนี้พบกับบ่หาบ่กิน Channal ครับตื่นเช้าดีเวกหลายตื่นสายเวียกหน่อย มาเบิ่งมสามทับสามตัวอย่างนี่สามทับสองประกอบอาหารในวิชาการงานนะครับ วิชาการงาน โดยคุณครูวรันจิตบันเทิงครับเป็นเจ้าของวิชานะครับวันนี้บ่หาบ่ได้กินมามาอันไทยคือพี่น้องเบิ่งมาได้หน่อยรุ่นใหม่เห็นแล้วกินเป็นบ่ครับอ่ะติดตามครับ ครับ อันนี้คุณครูวรันนี่นะครับ เจ้าของวิชานะครับ คุณครูวรันจิตบันเทิงสวัสดีครับเกณฑ์การให้คะแนนเหมือนเดิมกับห้องห้องสองนะครับอ่าเป็นวิชาวิชาการงาน
ครับ
เนาะการการ
ดูหน้าตาแล้วก็รสชาติ
ประกอบอาหารครับโดยคุณครูวรันจิตบันเทิงครับ กับช่องมหาบริกิน Channal อันนี้กลุ่มนี้เฮ็ดหยังครับนี่
ผัดกะเพราค่ะ
ผัดกะเพราหยัง
หมู
กะเพราหมูสับ
บด
กะเพราหมูสับโดยเชฟเชฟหยังนี่เชฟบึงใช้เชฟบึง <laughs> หน้าเชฟบึงคนเดียว <laughs> โดยเชฟบึงบ้านโนนสูงครับอ่าเชฟบึงกับเชฟหยังนี่
ไก่
เชฟเชฟแดนฮะเชฟแจนเชฟแจนเป็นแต่เฮ็ดกับข้าวให้ครอบครัวกินได้บ่ผัดกะเพราอันนี้ขั้นยังนี่
หั่นหมูสโล
อันนี้เชฟแหลมเชฟแหลมเชฟแหลมบีบหมูครับ
โอ้ยลูกค้าอย่าเอิดแบบนี้
เชฟเอ้าไม่เอิ้นแบบนี้เชฟหยังเชฟเชอรี่บ่เชฟแหลม
โอ้ยหนูบ่ได้ซื้อแล้วแหม
อันนี้ เชฟ เชฟตองเชฟตองเห็นหนังเชฟตองกับกับเอ่อเชฟเนตร
อย่างหมูอยู่บนภูเขา
ย่างหมูโอ้บุญบุญเอาบุญย่างหมูครับแผนกย่างหมูอ่ามาดูกลุ่มต่อไปครับกลุ่มต่อไปนี่เมนูยังนี่เชฟมะปรางนี่มาอีกแล้วครับอันนี้มามาให้กำลังใจบ่เชฟมะปรางกับเชฟเชฟเตี้ยเชฟโอมครับโอมเตี้ยเฮ็ดหยังโอม
ของหวานค่ะ
ของหวานเมนูของหวานบ่เมนูของข้าวมีหยังของข้าวเลย
ของข้าวมีผัดกะเพราค่ะ
ของข้าวเฮ็ดหยัง ผัดกะเพราอีกแล้วกะเพราหยัง
ผัดกะเพราหมูสับค่ะ
กะเพราหมูสับเหมือนกับกลุ่มนั้นอันนี้ของหวานครับโดยเชฟโอมคนหน้าตาคือโจรนะครับแต่เฮ็ดของหวานครับเชฟโอมครับเชฟโอมย่างหมูโดยเชฟเชฟโอ่งครับ
สไตล์สไตล์เท่ๆพวก
สไตล์ยังเกาะ
สไตล์สไตล์สไตล์บ้านนอกบ้านนาพวก
สไตล์บ้านนอกบ้านนาอันจี้หมูอยู่เถียงหน้าเนาะ
ครับ
โดย
โอ้ใหม่
เชฟโอ่งเชฟโอ่งนี่เฮ็ดอาหารเทื่อแรกมานี่โอ่ง
โอ้ยพวกเทศจนข้านเลย
เฮ็ดจนข้านั่นบ่กินได้อยู่บ่
ได้พวก
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็กินบ่
กินไม่ได้ก็ทิ้งไป
<laughs> โอ้เมนูย่างหมู
อย่างหมูมันพวกอันนี้ซุกแล้วไปก้อยพวก
โอ้เฮ็ดน้ำตกหมูมันเถอะ
เฮ้ยเขาเอิ้นว่าหยังก่อนเฮ้ย
น้ำตกหมูตัวเฮ็ดย่างนั่นก็ไปก้อยไปอันลาบมันแม่นบ่
ครับผม
น้ำตกหมูก็ว่าได้โอ้ยเสียบโอ่งบ่ฮู้เมนูซื้อเมนูบ่ <laughs> เชฟโอ่งกับเชฟไม้นะครับ เชฟไม้ อ่ารอดูผลงานครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ลวก
ไปล่างสักวันเด้อ
ลวกเส้น เสียดยังกับเมนูยังก็ยัง
หมูสโล
ฮะ
หมูสโล
หมูสโลงโอ้เนี่ยไหนเนาะมันเนาะ อ่ารอดูครับรอดูหมูสโลงครับ
เอาหมูใส่สิ
รอดูโอ้เอาหมูใส่สิน
เซนค่ะ
หมูใส่สิน หมูสโลงเนาะหมูใส่สิน ตำบักหุ่งกับท่านได้กินได้แต่ว่าอันคนตำเนี่ยกินบักหุ่งสิหมดละ เชฟตอง เชฟตองลูกแม่ค้าได้นี่รอดูว่าจะทำกับข้าวเป็นไหม ข้าวผัดครับ
อ๋อ ชิมเบิ่งอ่ะ
ครับมันก็เป็นเป็นรูปเป็นร่างไง
ชิมแล้วอ่ะ อันไหน
เอากินได้หรือเปล่านี่
ย่างอ่ะชิมเบิ่งกูบีบมา
โดยเชฟโอมครับ
เออเทไหม ตา ตานี้เป็นบอก
อันนี้กำลังใจด้วยนี่เซฟแพ้
ฮะ
ก็ให้กำลังใจมูครับ โอ้เสียงคอเป็นตะหมาเรียนใช่ไหมวะ เสียงคอกระทะเป็นตะหมานั่งยิ้มตุยปุยเลยติดกระทะแล้ว
ไม่แล้ว
เอาไม่ไหมนะ
จะหอมนะครูค่ะ
เออ
เอาใจ
เอาไม่ไหมเอาเอาไม่ไหม
น้ำมันหอยเนี่ย น้ำมัน
ปลาเผาขึ้นเตาเรียบร้อยแล้วครับ ยังไม่สุกครับน้ำจิ้มก็จะหมดแล้วครับแม่เจ้าเฮ็ดตั้งเฮ็ดตั้งซิมครับ เฮ็ดไปน้ำซิมไปน้ำใกล้สิหมดแล้วน้ำจิ้ม เชฟส้ม กับเชฟยิว ไปใส่หมดกลุ่มนี้คือเหลือผู้เดียว คือเหลือผู้เดียว เรียบร้อยเลยครับ หมูสโลงครับแสนนี่บ่ อ๋อจะเป็นแนวแนวนี้บ่
เอาสิมันหลุด
สินรถ บ้านเขาเอาอันอันบะหมี่เกี๊ยวบ่ห่อบ่
โมเมนคู่ค้าเกี่ยวหนูไปสืบว่าหนูแก่สถานการณ์แล้วนะคู่ค้า
บ้านเขาเอาเกี๊ยวบ่ที่
เกี่ยวเกี่ยวมันเบิร์ด
อันนี้ อันนี้อันนี้เบิ่งอันนี้อันนี้ กะเพราไว้มันหันพวกนี้ดิ
เอาค่ะ
กะเพรา
แสบเทเดอร์คู่ค้า
จาก
ว่าว่าผมก่อยหมูครับ
ใส่ใส่ก้อยหมู
ครับ
จะขาดคู่ค้า
ก้อยหมูอันนี้กรรมการคุณครูวรันกำลังชิมให้คะแนนครับ โอ้
สูใส่ถ้วยจานที่คู่
เหมือนเหมือนมึงเออ
แสบปะคู่ค้าแสบปะ
เบื้องหน้าตากรรมการกับหูครับแซวแซว
ต้มอีกจักหน่อยมันคือแล้ว
อืมกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็กินไม่ชิมเนี่ย แค่ชิมเนี่ยชิมเนี่ย
กลัวแล้วมันแสบ
ทีมตัวของหวานเข่าหรือเปล่า
อันนี้ของหวานเขาบ่
กูสิเบิร์
เสื่อมเขาบ่นี่เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่ง
กูยาวหาหนูก็หอด
เสื่อมเขาเบิ่งเบิ่ง
เต็มปากเต็มคำหรือว่า
โอ้ย โหด หวาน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 
มาเนี่ย
อันนี้ยังนี่
ก่อยหมูค่ะ
นี่ว่าโอ่งเจ้าโอ่งเนี่ยโอ่ง นี่ว่าอันอัน หมูยังกับหมูเจ้าหมูเจ้า
หมูหมูมันนอกมันหน้าครับ
หมูนะหมูดำ
หมูดำ
น้ำตกหมูมานี่ก้อยก้อยย่างหมู ส้มตำคุณไหม ส้มตำคุณไหมมีใครกล้ากินบ่นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับหน้าตาให้กันแน่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็เอาไปกินครับบ่เนี่ย กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็กินคือเก่าครับ กินได้ก็กิน ใส่ไว้ก็ซิมเนี่ยโอ้ย เอา บึงภายในคู่คู่กิน ใส่มือเลยป่ะนี่
ได้ค่ะ
นี่น้ำจิ้มพร้อมป่ะ
มีค่ะ
หมูสโลง
อู้ มันย่ำหมูเลยกล่องคู่คือเป็นแนวนี้
เอามาตั้งปีมาตั้งปีมันตั้งครับ
กล่องคู่คือขาวแท้
แล้วน้ำจิ้ม หมูสโลง พี่น้องกินแต่แสบก็ยังเดิน
คะแนนให้เท่าไหร่คะ คะแนนคะแนน
บ่หาบ่ได้กิน Channal นำเด้อค่ะ
ครับ